MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Moonshine Inc. นะครับก็วันนี้สรรหาเกมมาป้ายยากันอีกแล้วนะครับก็เป็นแนวเกมการจำลองสถานการณ์นะครับการต้มเหล้าเถื่อนนั่นเองนะเราจะมาทำธุรกิจเหล้าเถื่อนนะครับเนี่ยตามรูปนี้เลยนะก็ดูน่าสนใจดีนะครับตอนนี้ตัวเกมก็ยังเป็นช่วง demo อยู่นะครับถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองไปหาโหลดได้เลยนะครับใน Steam นะชื่อเกมก็ตามนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ โอเคครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ new game กันเลยครับ โอเคครับ chapter ที่1นะครับก็เหมือนว่าเราจะมาต้มเหล้าเถื่อนนะครับในป่านะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับภูเขาด้วยนะครับแล้วก็ต้องคอยหลบตำรวจป่ะมีการค้าขายการหลบตำรวจด้วยนะครับโอเคลองเริ่มดูซิ เฮ้ยภาพก็โอเคอยู่นะภาพสวยอยู่นะครับ อันนี้การขยับมุมกล้องครับ WASD นะครับตามพื้นฐานเลยโอเคการซูมก็ looking ครับ การหมุนก็ QE นะ ภาพสวยใช้ได้เลยนะ Open Window ครับกดที่กระท่อมขึ้นมา อ๋อนี่คือลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างโทมัสลองมาสิ แล้วก็มาที่ตรงนี้ Equipment อ๋อนี่คือถังหมักนะครับถังหมักเหล้าเถื่อน เราก็เดี๋ยววางไว้ ข้างๆนี้แล้วกัน โอเคลองวางดูครับ อารมณ์คล้ายๆเกมไอ้อะไรนะที่มันหนีออกจากเมืองอ่ะMr. Pepper ป่ะประมาณนั้น คล้ายๆอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนเป็นคล้ายๆหม้อต้มนะครับหม้อต้มเหล้านะโอเคเดี๋ยวลองวางดูซิ การหมุนตัว R ครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน หม้อต้มเหล้าเถื่อน หมุนถูกด้านเปล่าไม่รู้นะ ต่อไปก็เป็นการเปิดแมปขึ้นมานะครับ อุ้ยแมปใหญ่อยู่นะ แล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้ป่ะเบสฐานเรานะ ต่อไปไปคลิกที่ร้านค้าครับ อ๋อเป็นการแบบซื้อของไหม ซื้อของ ซื้อน้ำผึ้งครับจะมีความหวานอยู่ 70% นะแล้วก็ความเป็นกรดอยู่ที่ 30% นะครับลองซื้อมาสิ ซื้อมา50กิโลครับ มันพิมพ์ได้ไหมอ๋อไม่ได้นะต้องกดบวกเอานะครับ อ้าว50สิ แน่ <laughs> เอา50สักทีสิ <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้น50 เออ50ครับ แล้วก็กด buy ได้เลยนะเอ้ยเงินเรามีอยู่ 30,000 นะครับตอนนี้ใช้จ่ายไป500โอเค ซื้อเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีของไปส่งนะครับ นี่ไงรถขนของส่งไปแล้ว ก็ให้รอจนกว่าจะไปส่งนะเร่งเวลานิดนึง โอเคเรียบร้อยครับ Return to base นี่มาแล้ว ต่อไปก็เปิดการผลิตนะครับก็คือรูปที่มันเป็นคล้ายๆขวดโหลขวดแก้วตรงนี้นะ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาครับ แอดส่วนผสมเข้าไปก็คือน้ำผึ้งนะตอนนี้ที่เรามีครับ อันนี้เป็นถังหมักหมักซะ แล้วก็เลือกคล้ายๆหม้อต้มนะโอเค อันนี้ก็บรรจุภัณฑ์ครับใส่เป็นคล้ายๆโหลแก้วเรียบร้อย โหลด recipe อ๋อมันจะมีสูตรให้ด้วยนะครับการใส่ วัตถุดิบเพิ่มเติมนะ อันนี้เป็นอะไรอะ Daddy Beer เหรอ อ๋อเป็นสูตรครับเป็นสูตรมีโอแคนาดากับ Daddy Beer นะลองดูซิ เลือกปุ๊บ อันนี้เป็นการใส่ยีสต์ครับ เพราะว่าทำเหล้าทำอะไรพวกนี้มียีสต์ด้วยนะ ไวยีสต์โอเคใส่ไปครับ แล้วก็ create ได้เลยนะ ไป คลิกที่ setup การหมักครับอันนี้คือการหมักนะ การหมักส่วนผสมอ๋อเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใส่ ยีสต์ใส่น้ำอะไรเท่าไหร่นะ อันนี้เขาบอกว่าให้ใส่ไป50กิโลนะครับลองเลือกดูสิ50โล ประมาณนี้ แล้วก็น้ำ115ลิตรครับ เลขทำไมมันพิมพ์ไม่ได้วะ โอเค115ลิตร ต่อไปอุณหภูมิครับ ที่27ประมาณนี้ แล้วก็กดสตาร์ท โอเค ทีนี้ก็เร่งเวลาการหมักนะครับ เร่งไปเลย รอจนกว่าการหมักจะเรียบร้อยนะครับเนี่ยคนงานก็ขนของมาใส่แล้ว หมักซะ เอ้าคนนี้ไม่ยอมเอาของวางแฮะ หมักเลยหมักเลยสวย คนงานก็ใส่ชุดดูดีเหมือนกันนะเนี่ยใส่หมวกแบบอย่างกับ คล้ายๆทำพวกเหมืองอะไรอย่างนี้เลยนะ ดูมีมาตรฐานดีครับไปเร่งเวลาไป อ่ะใส่น้ำอ๋อมันตักน้ำมาจากตรงนี้เลยเหรอ ตักน้ำมาจากข้างๆนี่เลยเหรอ เออ น้ำธรรมชาติ โอเคหมักไปครับต้องรอเวลา เรียบร้อยครับการหมัก ต่อไปก็ติ๊กที่ตรงนี้ปะ เปิดการผสมเหรอ เขาบอกว่าให้เปิดการผลิตนะครับนั่นอันนี้ปะ แล้วก็อ๋อนี่ไงการต้มโอเค อุ้ยนี้จะมีแบบมีการเลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาว่ะ มีปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะ เอทานอล ที่ต้องเลือกยังไงอ่ะ อ๋อให้เลือกตรงนี้เหรอโอเค นี่ไงมีการเลือกการต้มด้วยนะครับว่าจะเน้นอะไรนะ เราประมาณนี้ไหมโอเค แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยครับลองดู แล้วก็รอจนกว่าจะต้มเสร็จนะเร่งเวลาไปครับ คืออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจตรงไอ้การต้มตรงนี้นะมันแบบละเอียดนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรมันคืออะไรนะเพราะว่าไม่ใช่สาย <laughs> ไม่ใช่สายต้มเหล้า ต้องลองปรับดู โอเคเรียบร้อยครับ complete ต่อไปก็เป็นการบรรจุใส่ขวดนะครับ บรรจุใส่ขวด อ่ะลองดูซิ ราคาตรงนี้ก็คือต้นทุนนะครับ500เหรียญนะ แล้วก็เลือกกำไรนิดนึงแล้วกันขายสัก45ไหม โอเคลองดูครับแล้วก็ ชื่อผลิตภัณฑ์ Test number one อ่ะลองดู โอเคลองดูครับไป ลองขายดูซิ ต่อไปเปิดเวิร์กช็อปขึ้นมาครับ เวิร์กช็อป เปิดที่การ maintenance นะครับ อ๋อมีการบำรุงรักษาด้วยนะไอตัวหม้อต้มหรือว่าถังหมักพวกนี้นะครับ โอเคต้องมีการ repair ด้วยอ่ะ repair ซะ โอเค แล้วก็ต้องรอนะจนกว่าจะ repair เสร็จ คนนั้นจะมาซ่อมนะครับ ตามนี้ ต่อไป cleaning เหรอการทำความสะอาด ทำความสะอาดอ๋อมีแบบพวกไฮยีนด้วยนะครับ คือถ้าสกปรกพวกเหล้าอะไรพวกนี้มันก็อาจจะติดเชื้อนะอะไรประมาณนั้นนะ โอ้นี่แบบมีการอัปเกรดด้วยนะครับ เยอะเลยแฮะ มีการสร้างด้วย <laughs> การต่อการสร้างอะไรเงี้ย เอาว่ะ โอ้ ลองดูแล้วกัน เอ้ยหรือว่าเขาให้นี่เปล่าแป๊บนึงนะ เขาให้เราประกอบแบบอันนี้ป่ะ ลองประกอบดูแล้วกันนะครับเอาราคาถูกๆหน่อยแล้วกันงบมีไม่ค่อยเยอะ โอเคประมาณนี้ลองสร้างดูซิ Driver and Cargo นะครับตอนนี้เหมือนว่าเราจะผลิตเสร็จแล้วนะเอาไปส่งว่าเอาไปขาย เลือก Worker ครับเอา Steven ไปแล้วกัน แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ไปครับอันนี้โอเค Test number one เอาไปขายเลย อันนี้เซตที่ตำแหน่งการขายนะครับ อ๋อนี่คือเหมือนเป็นพวกชุมชนไปประมาณนั้น ขายที่เบอร์1ก่อนแล้วกันไปดิ แล้วก็ส่งเลยครับไป มีดาวตำรวจด้วยนะถ้าเราแบบขายเยอะเกินอาจจะโดนจับหรือเปล่า โอเคขายเสร็จแล้วนะครับต่อไปเขาบอกว่าให้เลือกเป็นคล้ายๆเป็น quest ปะ เลือก quest คือคนพวกนี้ปะอ๋อนี่ไงใช่ใช่ใช่ โอเค Return to base ครับแล้วก็ไปสร้างตัวหม้อต้มขึ้นมา3อันนะครับ อันนี้เขาบอกว่ามันจะมีวัตถุดิบบางชนิดนะครับเหมือนเราต้องเตรียมการก่อนนะ ก็ไปที่ Workshop นะครับแล้วก็เลือกเป็นไอ้P fermentation นะครับลองดูซิ คือนี้นะแล้วก็ลองสร้างดู มันเหมือนเป็นคล้ายๆเครื่องบดปะเครื่องบดพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะลองสร้างซิ Crusher นี่ไงเหมือนเป็นตัวบีบอัดผลไม้นะครับ ลองวางนี้แล้วกัน โอเค เอ้ยคือต้องวาง3อันนี้เลยหรือเปล่านะที่เราเพิ่งทำมานะครับเดี๋ยวลองดูดิ อ่ะวางซะ อีกอันนึง อันนี้ ก็เหมือนเป็นตัวบีบอัดเหมือนกันนะเป็นตัว บดอะตัวบดผลไม้ พื้นที่ก็วางยากเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ให้สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะแล้วก็ มีการผสมระหว่างส่วน3ผสมนะครับ อันนี้ก็ให้สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ทำเป็นการผสมกันระหว่าง3ชนิดนะ โอเคลองดูซิ อ่ะผลิตใหม่ครับ แอดส่วนผสม นี่ไง3อันนี้ลองดู ก็มีเป็นคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงนะครับอันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ อันนี้กระบวนการทำอ่ะหมักซะ ใส่ยีสต์ด้วย ใส่ยีสต์เป็นไวน์ยีสต์แล้วกัน แล้วก็อันนี้คืออ๋อเป็นหม้อต้มครับ เราเลือกแบบ สุดสายเลยก็ได้นะ ก็เดี๋ยวลอง create ดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับ create ตามสูตร ตามที่เขาบอก อ๋อนี่ก็คือจบบทฝึกสอนแล้วนะครับเราก็สามารถมาทำเหล้าเถื่อนได้เลยนะตามใจฉันเลยนะครับอยากใส่อะไรก็ใส่นะ สาย craft นี่ไม่ควรพลาดนะครับสาย craft เหล้า craft เบียร์ โอเค ลองหมักดูซิอันนี้ สัก100 กิโลไหม100 กิโล99แล้วกันทำไมมันแบบมันเลื่อนไม่ค่อยได้นะ อ่ะ100 โล เอ้ย100 โลน่าจะเยอะไปแฮะ เอาสักประมาณ80ที่เหลือใส่น้ำไป อันนี้เขาบอกว่าน้ำตาลเหมือนจะมีปัญหานะครับ เยอะไปเหรออ๋อน้ำตาลเยอะไปครับ ได้สูงสุดประมาณ 25% นะที่เหลือใส่น้ำไป แล้วก็อุณหภูมิ28แล้วกันอ่ะเริ่มดูครับ ลองดูซิ หมักซะเลย แต่บางทีพวกหญ้าพวกอะไรนี่ก็รกเหมือนกันนะ อันนี้คือ quest เสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อ craft ไปพวกนี้เสร็จแล้วโอเค ลบได้เลย หมักไปครับหมักไปครับ เอาจริงๆตัวเกมก็เหมือนยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะมันก็ยังมีแบบแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ภาพสวยดีเกมนี้ นั่นแหละก็ถ้าใครแบบเป็นสาย craft เหล้า craft เบียร์นะครับอยากลองทำดูนะก็ไม่ควรพลาดนะครับเกมนี้น่าจะแบบปั่นๆดี craft เหล้าเถื่อนเอาไปขาย ตอนนี้ก็รอเวลานะ โอเคหมักเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเอาไปต้มนะ ไปครับต้มเลยเนี่ยแต่การต้มเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้ว่ามันคือยังไงนะ ไม่เข้าใจ แบบการเลื่อนอะไรพวกเนี้ยมันยังไงไม่เข้าใจ แล้วทำไมหลอดมัน <laughs> เดี๋ยวนะ reset ก่อนได้ไหม ทำไมมันมาตรงเนี้ย เอาหลอดมันเลื่อนถอยหลังไปไม่ได้อะทำไงอะคราวนี้ อ่ะลองดูแล้วกัน3 ชั่วโมงลองต้มดูดิ ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการต้มแฮะงง ไม่รู้ว่าต้มยังไง แต่ต้มแค่3 ชั่วโมงเองนะก็ค่อนข้างไวนะครับ โอเคเรียบร้อย หรือมันบั๊กหรือเปล่าเพราะว่าหลอดเวลามันเนี่ยมันยาวมาอย่างเงี้ย เรียบร้อยน่าจะบั๊กไปแล้วครับอันนี้ <laughs> เนี่ยติดบั๊กไปแล้วอ่ะกดอะไรไม่ได้เลย จบGG ครับตอนนี้ <laughs> มันยังเป็นเกม demo อยู่อะเนอะ เอ้าเนี่ยบั๊กจริงๆอะเนี่ยไปต่อไม่ได้ อ่ะโอเคครับก็ถ้างั้นเดี๋ยว EP นี้เราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นการ ลองเล่นให้ดูนะว่าตัวเกมเป็นยังไงนะครับเผื่อใครสนใจนะมันก็ประมาณนี้นะครับแต่เกมก็อาจจะมีบั๊กบ้างเพราะว่ายังเป็น demo อยู่นะ เกมตัวเต็มก็น่าจะดีมากขึ้นนะครับ โอเคครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย